อย่าลืมไงว่าในพุทธศาสนาบอกแล้วกายกับจิตคนละตัว หมอก็รักษาได้แค่กาย จิตคือเรา ไม่มีใครพยุงจิตเราได้ ไม่มีใครดึงจิต ใครได้ ถ้าคุณไม่ยกระดับจิตของคุณขึ้นมา แค่จิตเธอเปลี่ยน เธอคิดเปลี่ยน กายเธอเปลี่ยนทันที ทุกข์ที่อยู่ในใจเราเนี่ย มันดับได้ด้วยที่ใจเราเท่านั้น มันไม่สามารถดับได้จากใครก็ตามที่จะมาบอกเราว่าวางเถอะทุกข์เราวางไม่ได้ เพราะด้วยจิตของเรา ถ้าเรา ไม่วอกแวกไม่คิดอดีตไม่กลัวไม่กังวลจิตมันจะมีกำลังร่างกายมันก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยพลังที่เราฝึกของเรามาด้วยการ อยู่กับปัจจุบันว่ายิ่งเราทำร้ายคนที่ดีมากเท่าไหร่ กรรมมันก็จะแรงมากเท่านั้น เจตนาไม่ดีกับคนที่ดีอ่ะ มันก็กรรมมหาศาลงั้นก่อนที่จะทำกรรมใดก็แล้วแต่ คิดเยอะๆเรื่องที่เราไม่ต้องคิดเลยคือให้เชื่อไปเลยก็คือ บุญบาปมีจริงชาตินี้ชาติหน้ามีจริง กรรมดีกรรมชั่วเกิดขึ้นจริงมีจริงและจะพาจิตของคุณไปทุกภพทุกชาติพระพุทธเจ้าบอกวิธีเดียวก็คือทำกรรมดีให้มากจนกรรมชั่วนั้น มันเจือจางคนรอบข้างเราที่มีรอยยิ้มบางทีเขาอาจจะทุกข์กว่าเรา แต่เขามองเขาเลือกที่จะยิ้มเขาเลือกที่จะมองประเด็นของชีวิตที่มันสวยงามสำหรับเขา เราจะพบว่าคนที่หาความสุขไม่ได้คือคนที่ไม่เคยพอกับสิ่งที่ตัวเองมีหรือมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีการให้ไม่หวังผลในทุกกรณี ไม่ว่าจะให้ด้วยทรัพย์ไม่ว่าจะให้ด้วยคำแนะนำไม่ว่าจะให้ด้วยจิตใจที่หวังดีเราช่วยอะไรเขาไม่ได้แต่ใจเราหวังดี บุญเหล่านี้มันสะสมอยู่ในจิตของเรา คนเราเนี่ยตายเกิดไปตามกรรมเราเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่โชคดีนะเรามี timing ที่ชัดเจนอย่างน้อยก็มีคนบอกเราโอเคคุณอาจจะอยู่ได้3 เดือนนะอ่ะ ข้อดีก็คือต้องทำอะไรกับมันล่ะ มันทำให้เรามานั่งพิจารณาว่าเวลาที่เหลือเท่านี้ เราจะทำอะไรเราจะนั่งฟูมฟายกับความใกล้ตายจนตายหรือเราจะทำกับสิ่งที่ควรจะทำระยะเวลาของเราเนี่ยมันมีเท่านี้สมมุติว่ามันเท่าที่หมอบอก เราจะทำอะไรกับมันให้มันดีที่สุดถ้าคุณลองทำ คุณจะเบาตัวเองเลยว่าฉันไม่มีอะไรต้องห่วงก็ถึงได้บอกว่าพระพุทธเจ้าถึงบอกว่ากรรมดีต้องทำบ่อยๆและสม่ำเสมอ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวไอ้ความชั่วมันจะมาเกาะจิต เชื่อเรื่องบุญกรรมไหม เชื่อไหมว่าตายแล้วไปเกิดตามกรรมที่เราสร้าง ถ้าตอบว่าไม่เชื่อ ขอให้ยืนยันคำว่าไม่เชื่อนี้ไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะ เรายังมีชีวิตอยู่ เราสามารถทำบุญได้ทุกวัน ไม่ใช่แค่ไปทำบุญที่วัดแล้วมันทำได้ทุกอย่าง
ในความเป็นจริงของทุกเรื่อง มันไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน ไม่มีใครบอกคุณได้ อย่างหมอบอกคุณว่าจะตาย3 เดือน เราก็จะพบเห็นอีกมากมายที่เขาไม่ได้ตายในระยะเวลาที่ควรจะตายอย่างที่หมอคาดว่าเขาจะเสียชีวิต งั้นทำไมเราจะต้องตั้งจิตเราว่าเฮ้ยฉันจะต้องตายแล้ว ให้เชื่อมั่นว่าความตายเนี่ยไม่มีใครกำหนด มันเปลี่ยนแปลงได้ ทุกคน มีความพิเศษในตัวเอง จอยเชื่อว่าทุกคนเกิดมาด้วยเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งที่เขาให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ทุกคนต้องตั้งความหวัง ทุกคนมีความหวัง การที่รับรู้ว่าใครสักคนในครอบครัวเป็น มันไม่ใช่ว่าเราหมดหวัง หรือว่าเขาจะต้องเสียชีวิตณบัดนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แตกต่างไปจากคนปกติแล้วอุบัติเหตุในครอบครัวตาย มันก็เกิดขึ้นได้เสมอ
และจิตที่ถูกฝึกมาดีก็คือการไม่ลงไปอดีต หรือการไม่กังวลอนาคตมากเกินไป มันก็จะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข คนเราไม่มีใครไม่ตาย จอยไม่เชื่อว่าคนเราอายุ100 ปีแล้วคือความสำเร็จ ไม่ใช่ ถ้า100 ปีทำแต่ความชั่ว คุณคิดว่านั่นเหรอคือเป้าหมายชีวิตอายุยืน แต่ไม่ได้ทำกรรมดี ทุกคนตายได้ตลอดเวลา แต่เราโชคดีอย่างน้อยเรารู้ เวลาว่าเราโอเค เวลาเราเหลือเท่าไหร่ แล้วเรายังได้ทำในสิ่งที่เราควรจะทำอีกตั้งเยอะแยะ งั้นมันไม่มีอะไรที่น่าเป็นทุกข์เลยสำหรับชีวิตที่เราทำดีของเราตลอดมา
สิ่งเดียวที่เราเอาไปได้หลังความตายก็คือความดีและความชั่ว มันติดเราไป นานแสนนาน แล้วทำไมล่ะเรามีโอกาส เวลาเราอาจจะไม่มากแต่เราได้ทำมันเต็มร้อยในเวลาที่เราเหลืออยู่ มันน่าจะทำให้เราอุ่นใจ ว่าเฮ้ยอย่างน้อยย้ายบ้านใหม่ มันน่าจะเป็นบ้านหลังที่สวยงามกว่าหลังที่เราอยู่